วันก่อนซื้อขนมอันนี้มาจากซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็รู้สึกว่าอร่อยดีก็เลยอยากจะลองทำดู หาข้อมูลเอาใน Google เดี๋ยวมาลองดูนะคะว่าจะเหมือนหรือเปล่า จากการตอกไข่นะคะ แยกไข่ขาวและไข่แดง วันนี้จะใช้ไข่แดงทั้งหมด 5 ฟองนะคะนั้นจะใช้น้ำตาลทรายขาว 50 กรัมนะคะ ตีเข้ากับไข่แดงที่เราเตรียมไว้ ก็จะใส่น้ำตาลวานิลาไปประมาณ 15 กรัมนะคะ เพิ่มความหอม ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อน จากนั้นเราจะมาทำในส่วนของนมและก็ครีมนะคะ วันนี้จะใช้นมทั้งหมด 160 ml นะคะ แล้วก็จะใส่ครีมซาเนอร์ลงไปขวดนี้ก็ 350 กรัม 350 ml นะ ใส่ลงไปหมดเลย ก็นำมาอุ่นโดยใช้ไฟกลางนะ คนไปเรื่อยๆ ไม่ให้หม้อมันไหม้นะคะทุกคน แค่อุ่นเท่านั้นนะ ไม่ต้องให้เดือด พอได้ที่แล้วก็นำส่วนผสมทั้งสองส่วนเข้ากันโดยใช้ที่กรองด้วยนะคะ เนื้อจะได้เนียนๆ อันนี้คือกลิ่นออกหอมมากๆเลยนะคะ นั้นก็มาเทใส่ถ้วยที่เราเตรียมไว้นะคะ โดยถ้วยเราจะวางไปบนถาดที่ใส่น้ำด้วยนะคะ ถ้วยจนหมดเลยนะคะ แล้วเราก็จะนำไปอบที่อุณหภูมิ 160 องศาเป็นเวลา 30 นาทีนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนุ่มอร่อยมากๆเลย ถ้าให้เหมือนเราจะโรยน้ำตาลข้างบนแล้วก็เบิร์นนะคะ